สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูพล่ากุ้งค่ะ ไหนใครชอบทานเมนูแซ่บๆที่ทำแล้วเหมือนขนสมุนไพรมาทั้งบ้านมาเลยค่ะ เอาล่ะใครชอบกุ้งเน้นๆเนื้อแน่นๆเข้ากับเครื่องพล่ารสจัดจ้านมาค่ะ เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยเริ่มที่ขั้นตอนแรกนำตะไคร้มาซอยได้เลยค่ะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆตามเจเลยนะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปมะนาวนำมาฝานแบ่งส่วนฝานไปให้หมดเลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไปรอให้น้ำเดือด ใส่กุ้งที่ล้างทำความสะอาดแล้วลงไปค่ะ ใส่ลงไปลวกให้เปลี่ยนสีเป็นสีส้มสวยน่าทานดี จากนั้นตักขึ้นมาพักไว้ก่อน ต่อไปปลาเทน้ำปลา น้ำตาลทราย พริกป่น พริกเผา ตะไคร้ หอมแดงซอย กระเทียมซอย พริกแดงจินดา มะนาวบีบใส่ลงไปได้เลยค่ะ บีบเพื่อเพิ่มความจี๊ดจ๊าดได้เลย จากนั้นคลุกเคล้าได้เลยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้เข้ากันดี จากนั้นตามด้วยกุ้งที่ลวกไว้ ใบสะระแหน่เพิ่มซะหน่อยและคลุกเคล้าต่อได้เลยนะ สีสันน่าทานมาก เห็นแค่นี้เจ๊ก็หิวน้ำลายสอแล้วล่ะค่ะ เมื่อคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากันดีไปค่ะ จัดเสิร์ฟกันได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูพล่ากุ้ง ที่บอกเลยว่าจัดจ้านและเผ็ดโดนใจใครหลายๆคนแน่นอน รับรองว่าต้องอร่อยถึงเครื่องกุ้งเน้นๆเครื่องสมุนไพรจัดเต็ม ใครทำเมนูนี้แล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดกันด้วยนะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ